ครับสวัสดีครับแม็กทีเคครับผม วันนี้มีรถไถครับรถไถยอดนิยม 6600ครับมีอยู่3คัน ลูกค้าท่านใดสนใจก็ มาดูได้ครับผมมาลองขับได้ มาดูนะครับคันแรก 6600นะครับ ตัวเต็มครับผม อันนี้ 6600 T3 ดูรูปร่างหน้าตานะครับอันนี้ ตามสภาพครับสวยงาม เบาะถ้าจะให้เปลี่ยนก็เปลี่ยนได้ครับผม มาดูที่ผานหลังครับผม ผานหลังก็สวยครับเป็นผาน6คันนี้พร้อมใช้ครับเช็คเรียบร้อยแล้ว ด้านหลังไม่มีเยิ้มนะครับ ปกติครับไฮดรอลิกปกติทุกอย่างปกติพร้อมใช้ เดี๋ยวฝั่งนี้ เดิมๆครับคันนี้สวย ดูคันที่2ครับ 6600เสื้อลายนะครับ6600เสื้อลาย จากชัยพัฒนาชัยภูมิ สวยครับคันนี้สวย6600เสื้อลาย ปั๊มแบน ด้านหลังก็เป็นตัวเต็มครับคันนี้ สวยครับพร้อมใช้ครับเช็คเรียบร้อยแล้วครับคันนี้ ด้านหลังเป็นผาน CMT ผาน CMT ผาน6นะครับเก็บสภาพเรียบร้อยสวยงามพร้อมใช้ นะครับด้านหลังก็ปกติยกได้ ไฮดรอลิกดีเยี่ยมครับเครื่องเกียร์ มาดูคันนี้ครับคันสุดท้ายเป็น 6600นะครับ แต่คันนี้เป็นผาน7นะครับผม ด้านหลังเป็น สวยครับของ CMT ครับผาน <coughs> มาดูด้านท้ายครับ สวยครับสีเดิมสีฟ้า สวยครับคันนี้ เวทของค่ายยูโรเทคครับผมยูโรเทค อันนี้เป็นปั๊มกลมครับ ปั๊มกลมแห้งครับเครื่อง T3 เป็น 6600ตัวเต็มครับ ชุดด้านหน้าเป็นของ CMT ครับกับผาน อันนี้ของค่ายยูโรเทค สวยครับแต่ละคันสวย แห้งพร้อมใช้ ท่านใดสนใจติดต่อได้ครับผมที่ Mac TK ครับ เบอร์โทร 085 232 1119 085 232 1119 มาลองรถได้ครับผม มาลองรถได้ครับผมสนใจลองรถติดต่อได้ครับที่ Mac TK ครับขอบคุณครับ